ตะวันออกกลางน่าสนใจมาก มีกำลังซื้อมาก แล้วก็ไม่มีกำลังผลิตเลย ในอนาคตเราค่อยๆอัพราคาขึ้นได้นะ เป็นสิ่งที่แบบตลาดไทยทำไม่ได้ Thai Wara เนี่ยก็คือจะคอยรวบรวมสินค้าไทยนะคะ
อืม
ไปขายตลาดที่มีกำลังซื้อที่สุดคือตลาดตะวันออกกลางค่ะ
ทำไมต้องเป็นตลาดตะวันออกกลางด้วยฮะ
ตอนนี้ไอ้มองว่าตะวันออกกลางน่าสนใจมาก มีกำลังซื้อมาก แล้วก็ไม่มีกำลังผลิตเลย ส่วนบ้านเราเนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีกำลังผลิตเยอะ แต่กำลังซื้อของบ้านเราหรือเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยคือสู้ตะวันออกกลางไม่ได้เลย
ที่ตะวันออกกลางเนี่ยเขาไปขายประเทศไหนกันนะฮะ
คือถ้าเกิดคนไทยรู้จักก็ต้องดูไบ Thai Wara เนี่ยก็คือดูแลครอบคลุมทุกประเทศในตะวันออกกลางที่เป็นประเทศหลัก เริ่มต้นที่บาห์เรน ซาอุ ดูไบ แล้วปีนี้เนี่ยเราก็เปิดให้ลงทะเบียนจองสาขาดูไบเพิ่มด้วย พฤติกรรมการซื้อของเขาเนี่ยหลังจากที่เขาแน่ใจแล้วว่าสินค้าดี เขาจะไม่สนใจเรื่องราคาแล้ว เราต้องอาศัยซื้อใจเขานิดนึงด้วยการทำโปรโมชั่นดีๆทำราคาดีๆน่ารักน่ารักแล้วให้เขาอะได้ลอง แล้วตลาดนี้ติดแล้วติดเลย ไม่มีก๊อปปี้
สินค้าไทยที่จะไปขายเนี่ยควรจะเป็นสินค้าแบบไหนถึงจะโดนใจชาวตะวันออกกลาง
ขอให้เป็นสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ราคาสมเหตุสมผลก่อน
อือฮึ
ถ้าเป็นครีมหรือว่า cosmetic ขอเป็นแบบเห็นผลคุณภาพดีด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดใช้ไปแล้วมันไม่ดี
อือฮึ
มันไม่อร่อย หรือมันไม่ตอบโจทย์
อือฮึ
ก็ถือว่ายังไม่ผ่านนะคะตอนนี้นะคะ
อือฮึ
จะมีทั้งขนมปี๊บบ้านเราอะขนมขาไก่บ้านเรา เป็นที่สนใจมากๆ แล้วขายดีมากๆคือคนที่นั่นอะค่ะชอบทานขนม
อืม
แล้วขนมของไทยเนี่ยไม่มีขาย ก็เลยขายดี ซึ่งเป็นขนมที่ประเทศไทยเนี่ยไม่ค่อยกินกันแล้ว
อ่าฮะ
ถ้าเป็นกลุ่มของพวกอาหารเสริม เขาก็ชอบแบบลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย
สินค้าที่เคยขายเมืองไทยได้เนี่ยถ้าไปอยู่ที่บาห์เรนเนี่ยมันเพิ่มมูลค่าขึ้นมาได้เท่าไหร่
2 เท่า 3 เท่าถึง 5 เท่า อย่างเช่นอาหารสมมติ 40-50 ที่นู่นก็อาจจะแบบได้ถึงแบบ200 300 อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ที่เจ๋งกว่านั้นของตะวันออกกลางก็คือสมมุติว่าวันนี้เราตั้งราคาไม่ได้สูงใช่ไหมคะ แล้วเขารู้สึกว่ามันใช้ดี ในอนาคตเราค่อยๆอัพราคาขึ้นได้นะคะ อันนี้คือแบบเป็นสิ่งที่แบบตลาดไทยทำไม่ได้ จริงๆอ่ะเราได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีมากๆค่ะ ปกติแล้วคนอาหรับอ่ะเขาชอบมาเที่ยวประเทศไทยอยู่แล้ว
อือฮึ
พอเราไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของนายกรัฐมนตรีสถานทูตหรือเป็นกลุ่มของคนไทยหรือเป็นคนอาหรับเขาเปิดใจรอร้านเราอยู่แล้ว
อือฮึ อือฮึ
ของร้านเราครบไงคะ คือมาถึงก็คือครบ ประเทศที่รอคอยการนำเข้าของมันต้องต่อเนื่อง
อือฮึ
การไปนั้นเนี่ยทุกคนก็เริ่มหนึ่งใหม่อยู่ดี แล้วแต่แบรนด์เลยค่ะว่าแบรนด์ไหนมีงบประมาณในการทำการตลาดมากหรือน้อย
วันนี้เนี่ยตัดสินใจอยากจะพาสินค้าไทยไปขายกับ Thai Wara ต้องเริ่มยังไงจัดการอะไรให้บ้างครับ
ทุนหลักหมื่นก็ไปกับเราได้แล้วค่ะ ส่งภาพสินค้า ราคาสินค้ารายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าเข้ามาให้ดูก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทางเราก็จะคอยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำแล้วก็แจ้งระยะเวลาว่าสะดวกให้โทรกลับกี่โมง ก็จะช่วยดูแลตั้งแต่แพ็กเกจเป็นยังไง ตั้งราคายังไง จะต้องมีการปรับแก้อะไรไหม สินค้าดี ถูกกฎหมาย มีคุณภาพ ใช้และเห็นผลก็คือไปได้แล้วค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ยบาห์เรนเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นค่ะ เพราะว่าเป้าหมายต่อไปของเราก็คือดูไบกับซาอุแล้วก็กาตาร์นะคะ ซึ่งเป็นประเทศที่มีกำลังซื้อแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเยอะ ในอนาคตอาจจะไม่ได้มีแค่ตะวันออกกลางก็ได้ค่ะพี่สอง ไอก็อยากจะขอเป็นกำลังใจให้กับ SME ไทยทุกคนนะคะ ไม่ว่าเราจะเจอกับปัญหาโควิด หรืออะไรก็ตาม ไอมองว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะต้องปรับตัวที่จะให้อยู่กับสถานการณ์นั้นๆได้ อย่างน้อยนะคะโควิดก็ทำให้เรารู้ว่าประเทศที่มีกำลังซื้อมากที่สุดอันดับโลกตอนนี้นะคะ เขาก็รอคอยการนำเข้าเช่นกัน ถ้าเกิดคุณเหนื่อยกับตลาดไทยแล้วนะคะ และคุณท้อกับตลาดไทยแล้วเนี่ย ก็ลองมาบุกตลาดใหม่ส่งออกไปกับ Thai Wara ค่ะ